ค่ำคืนแล้วครับ เดี๋ยวเรามา test ไฟตัวที่เป็นไฟฉายแบบพวงกุญแจตัวนี้กันดีกว่าครับผลิตภัณฑ์หรือตัวไฟฉายเป็นแบบนี้นะครับนะ มีที่ carabiner ไว้เกี่ยวนะครับ มีขาตั้งนะครับ แล้วก็มีที่ใส่ขาอ่ามีที่ใส่กับขาตั้งกล้องด้วย ตัวนี้ไว้ตั้งนะ อย่างนี้ ตั้งข้างหลังออกง้างออกมาตั้งได้นะครับนะ มีแม่เหล็กนะครับ เอาไว้ดูดติดเดี๋ยวบางทีซ่อมรถนะครับ ดูดติดที่วัสดุที่เป็นเหล็กนะครับนะ แบบนี้นะ ชาร์จแบตได้มี Type C นะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูแสงกันดีกว่า อันนี้จะเป็นตัวคร่าวๆนะครับ ตัวที่เป็นไฟฉายแบบนี้ครับนะครับดูดิ มืดๆอย่างนี้นะ เปิดแบบ อือหือเป็นยังไง อันนี้ยังไม่ใช่โหมดที่สว่างสูงสุดนะครับนะ ยังเป็นแค่โหมดแบบธรรมดาก็พอดูดิ สว่างตาแตกเลย มันก็จะมีหลีลงได้นะ เห็นไหม ไฟออกสีเหลืองนะครับนะ ไฟออกสีเหลือง ไฟสีแดงนะครับ สีแดงกระพริบ แต่สีแดงจะอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดแบบ power เปิดสว่างที่สุดของตัวนี้กันครับ มาลองโหมด power สว่างสุดของตัวนี้กันครับ กดแช่ อือหือบ้านมืดๆทั้งหลัง สว่างเลยครับนะ ส่องไปต้นกล้วย ต้นกล้วยสว่างแวบเลยนะ ดูดิพกติดไว้ครับ เป็นไฟฉุกเฉินราคาไม่แพง สั่งซื้อได้ในลิงก์ข้างล่างเลยครับ โอเคครับ สว่างตาแตกครับ